สวัสดีครับวันนี้นะครับมีคำถาม ที่ถามผมมาหลายครั้งหลายครานะครับว่าบ้านเนี่ยนะครับคือทรัพย์สินหรือหนี้สินกันแน่นะครับบ้านที่หลายคนใฝ่ฝันมันคือทรัพย์สินหรือมันเป็นหนี้สินที่ทำให้เราต้องแบกกันจนหลังแอ่นไปอีกหลายสิบปีครับคลิปวันนี้จะมีคำตอบนะฮะว่าบ้านมันคือทรัพย์สินหรือหนี้สินสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่กำลังที่จะ คิดที่จะ ซื้อบ้านนะครับส่วนใหญ่ก็จะกู้เงินกันนะจะซื้อบ้านหรือซื้อคอนโดเนี่ยนะครับหลายคนจะมีคำถามกับตัวเองว่า เฮ้ยตกลงเนี่ย มันจะดีไหมมันจะเป็นทรัพย์สินหรือจะเป็นหนี้สินเดี๋ยววันนี้เรามารู้กันนะครับว่ามันเป็นทรัพย์สินหรือหนี้สินเอางี้ก่อนดีกว่าคำนิยามบ้านส่วนใหญ่เนี่ยนะครับหลายคนจะรู้สึกว่ามันเป็นเขาเรียกว่าสัญลักษณ์ของความมั่นคงในชีวิตนะครับและความสำเร็จในชีวิตหลายคนบอกว่ามีเพื่อนร่วมรุ่นเนี่ยเพื่อนนักเรียนเฮ้ยมีบ้านยังวะยังไม่มีเลยว่ะกูอยู่กับพ่อแม่ยังไม่มีเลยว่ะกูเช่าอพาร์ตเมนต์อยู่อีกคนบอกมีบ้านกูแสนสิริ หมู่บ้านบุราสิริ พฤกษา เดอะคอนเน็กว่ากันไปแล้วกันใครอยู่บ้านราคาแพงและราคาถูกแต่เนี่ยหลายๆคนที่รู้สึกว่ามีบ้านเป็นของตัวเองเนี่ยเวลาเจอพรรคเพื่อนฝูงสมัยเรียนมาด้วยกันเรารู้สึกว่าเฮ้ยอันนี้แม่ง มั่นคงแล้วว่ะแม่งมีบ้านแต่คนที่ยังไม่มีบ้านมีความรู้สึกว่า กูไม่อยากไปเล่าให้ใครฟังเลยนะกูอยู่อพาร์ตเมนต์กูอายเขาอะนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยบ้านเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยมันอาจจะแสดงถึงความสำเร็จในชีวิตก็ได้นะครับแต่ต้องบอกว่าการตัดสินใจที่จะซื้อบ้านเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องง่ายเพราะว่าอะไรเพราะว่าการที่จะซื้อบ้านเนี่ยส่วนใหญ่นะครับประเทศไทยนะคนที่จะซื้อบ้านเนี่ยนะครับ 20% เท่านั้นนะที่จะซื้อด้วยเงินสดส่วนใหญ่กู้เงินธนาคารทั้งนั้นเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่คุณจะมีความสำเร็จในชีวิตด้วยการซื้อบ้านหรือการมีบ้านเนี่ยคุณจะต้องแถมมาด้วยภาระหนี้อันหนักอึ้งบ้านเนี่ยนะครับมันเป็นหนี้สินหรือทรัพย์สินกันแน่นะเรามาไล่เรียงหัวข้อกันไป ฟังผมไปเรื่อยๆแล้วเดี๋ยวคุณตกผลึกเอาเองผมไม่ฟันธงแล้วกันว่าบ้านคือทรัพย์สินหรือหนี้สินแต่คุณตัดสินใจเอาเอง แต่ถ้าคือก่อนที่จะไม่ฟันธงเนี่ยต้องบอกว่ามันเป็นได้ทั้งทรัพย์สินและหนี้สินนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันไม่มีอะไรตายตัวนะอ่ะเริ่มกันเลยนะครับถ้าบ้านเป็นทรัพย์สินนะครับถ้าบ้านจะเป็นทรัพย์สินเนี่ยข้อแรก บ้านหรืออสังหาริมทรัพย์เนี่ยมันมีมูลค่าที่เพิ่มขึ้น นะครับ โดยเฉลี่ยเนี่ยนะครับมาตรฐานทั่วไปเนี่ยที่ ศึกษาหาข้อมูลมานะครับอสังหาริมทรัพย์ในประเทศไทยนะครับไม่ว่าจะเป็นที่ดินเปล่า อะไรนะตึกแถวอพาร์ตเมนต์คอนโด อะไรก็ตามที่เป็นอสังหาริมทรัพย์นะครับโดยเฉลี่ยทั่วไปย้อนหลังที่เขาทำสถิติมาแล้วเนี่ยนะครับมันจะมีอัตราการเพิ่มขึ้นของราคาเนี่ย ทุกๆปีเนี่ยประมาณ 7% นะครับโดยเฉพาะบ้านเนี่ยนะครับถ้าเกิดคุณซื้อบ้านหรือคอนโดในทำเลที่ดีนะแล้วก็ทำเลแถวนั้นมีการพัฒนาสาธารณูปโภคมีความเจริญเข้ามาเรื่อยๆอย่างต่อเนื่องเนี่ยมูลค่าบ้านหรือคอนโดที่คุณซื้อเนี่ยมันจะเพิ่มขึ้นในระยะยาวนะครับเพราะฉะนั้นการเป็นเจ้าของบ้านในทำเลที่มีศักยภาพสูงเนี่ยมันจะสร้างผลกำไรได้มากให้กับคุณ อันนี้หลายคนคงไม่เถียงมั้ง ที่ผมพูดถึงเฉพาะทำเลที่ดีนะแต่หลายคนจะบอกว่าบ้านในทำเลที่ไม่ดีอันนั้นคุณ เอาแบบพูดตรงไปตรงมาตามสไตล์ผมต้องกราบขออภัยก็อย่าไปโง่ซื้อดิ <laughs> ทำเลไม่ดีจะไปโง่ซื้อทำไมเรา ถูกไหมถ้าทำเลไม่ดีคุณจะไปโง่ซื้อทำไมคุณก็ซื้อบ้านในส่วนในสิ่งที่มันมีทำเลดีๆสิแต่ถ้าทำเลมันไม่ดีจริงๆคุณก็ต้องควรจะซื้อในราคาที่มันถูกอ่ะ ใช่ไหมครับคุณก็ต้องซื้อในราคาที่มันถูกถ้าทำเลไม่ดีอ่ะนะเพราะฉะนั้นข้อแรกเนี่ยบ้านมันคือทรัพย์สินเนี่ยอสังหาริมทรัพย์เนี่ยมูลค่ามันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆอยู่แล้วแต่คุณไม่ไปอยู่ในทำเลห่วยแตกอ่ะเอางี้แล้วกัน นะข้อ2บ้านเนี่ยมันสามารถสร้างรายได้ให้กับคุณนะแต่ผมบอกว่าตรงเนี้ยอย่าไปจริงเป็นจังกับมันแล้วกันนะครับแต่ถ้าเกิดคุณเนี่ยอยากจะมีคุณอยู่บ้านคุณพ่อคุณแม่อยู่แล้วแล้วคุณก็ ไปซื้อบ้านอีกสักหลังหนึ่งแล้วก็ปล่อยเช่า นะแต่เราอยู่บ้านคุณพ่อคุณแม่ หลายคนจะบอกว่านี่แหละคือ asset แต่ ในหลักการเนี่ยมันใช่แต่ผมให้ข้อมูลอย่างนี้แล้วกัน การที่คุณจะซื้อบ้านหรือคอนโดก็ตามนะครับแล้วคุณจะไปปล่อยเช่าเอาแค่นี้ครับคุณเอาชนะ ค่าเช่าของคุณเนี่ยค่าเช่าของคุณเนี่ยต้องหักทุกอย่างแล้วนะหักค่าส่วนกลางหักทุกอย่างแล้วนู่นนี่นั่นนะ คุณต้องเอาชนะดอกเบี้ยที่คุณกู้แบงก์มาให้ได้ แค่นั้นแหละถือว่าคุณสำเร็จละคุณไม่จำเป็นจะต้องเอาชนะค่างวด ยากชั่วโมงนี้บอกยากบอกเลยว่ายาก สมมติคุณกู้ธนาคารได้ดอกเบี้ยโดยเฉลี่ยนะฮะโดยเฉลี่ยสักประมาณ 5% นะบ้านราคา3 ล้านบาท 5% ของ3 ล้านบาทก็คือเท่าไหร่ครับ 150,000 นะครับ 150,000 12 หารก็เดือนละประมาณ10,000 กว่าบาท นะครับ คุณต้องปล่อยเช่าให้ได้เดือนละ10,000 กว่าบาทเอาชนะให้ได้ปี 150,000 ถ้าคุณทำได้แค่นี้ถือว่าคุณชนะแล้ว นะถือว่าบ้านเป็นการสร้าง asset และมันมีรายได้ให้คุณถึงแม้ว่ารายได้จากค่าเช่าเนี่ยมันจะไม่พอค่างวด แต่มันชนะดอกเบี้ยที่คุณต้องเสีย เพราะอะไรฮะถึงคุณไม่ชนะค่างวดแต่มูลค่าบ้านมันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ เท่ากับว่าคุณเอาเงินของผู้เช่ามาช่วยผ่อน คุณอาจจะต้องเติมเงินแต่ยังไงก็ตามอย่างที่ผมบอกว่าถ้าค่าเช่า คิดเป็นผลตอบแทนแล้วเป็นอัตรา เป็นเปอร์เซ็นต์แล้วเนี่ยนะครับมันมากกว่าดอกเบี้ยที่คุณเสียกับธนาคารเนี่ยถือว่าคุณชนะ ถึงแม้คุณจะได้ค่าเช่าไม่มากกว่าค่าผ่อนถือว่าคุณชนะ ข้อ3เนี่ยเขาบอกว่ามันสร้างความมั่นคงทางอารมณ์ นะคืออะไรคือคุณจะรู้สึกมั่นคงปลอดภัย ไม่ต้องกังวลเรื่องการ อะไรวะเจ้าของบ้านมันจะมีปัญหากับเราไหมนู่นนี่นั่น อันนี้คือทฤษฎีนะแต่สำหรับผมเนี่ยการมีบ้านเนี่ยผมรู้สึกไม่มั่นคงปลอดภัยนะเพราะว่าอะไรวะ อย่างช่วงนี้ช่วงหน้าฝนเนี่ยอย่างที่บ้านคุณแม่ผมอะเดี๋ยวไอ้ตรงนั้นรั่วเดี๋ยวตรงนี้รั่วแล้วแบบโอ้โหเครียดเครียดเครียดมากนะเดี๋ยวไอ้นู่นพังไอ้นี่ผุ เพราะบ้านมันเก่าแล้วนะเราเครียดอะพอเวลาฝนตกทีเราก็เครียดอะนะว่ามันเป็นยังไงวะฝนตกทีในหมู่บ้านซอยหมู่บ้านน้ำท่วมอะก็เครียดอะแต่อย่างเวลาที่เราไปเช่าเขาเนี่ย เราไม่เครียดเพราะมันไม่ใช่บ้านเราแล้วอย่างเนี่ยผมที่ออฟฟิศผมเนี่ย ฝนตก น้ำรั่วจากขอบหน้าต่าง แล้วก็หาสาเหตุไม่เจอว่ามันคือจากอะไรวะแต่ก็ไม่เป็นไร เพราะเราก็ทำให้มันไม่ทรุดโทรมทำความสะอาดบ้านอะแต่ว่า มันไม่ใช่บ้านเราไงแต่เราไม่ได้ว่าหมายถึงว่าเราจะไปทำบ้านเขาผุพังไม่ใช่นะแต่มันไม่เครียดนะอันนี้ผมเห็นต่างกับเขานะคือในทฤษฎีเขาบอกว่าบ้านเนี่ยสร้างความมั่นคงทางอารมณ์ให้รู้สึกดีรู้สึกอุ่นอบอุ่นใจ แต่ผมว่าไม่ใช่แบบนั้นบ้านในความรู้สึกของผมเนี่ยถ้ารู้สึกอบอุ่นใจคือมันเป็นครอบครัวที่อบอุ่นนะคุณพ่อคุณแม่อยู่ด้วยกันคุณตาคุณยายคุณปู่คุณย่ามาอยู่พร้อมหน้าพร้อมตากันมีลูกมีหลานนั่งทานข้าวดูทีวีคุยกัน มันมีความรู้สึกอบอุ่นแต่ตอนนี้อาจจะไม่ใช่แล้วนะครับเพราะว่าต่างคนต่างเล่นมือถือ <laughs> เอาเป็นว่ามันสร้างความอบอุ่นให้กับครอบครัวมันมีเหมือนกับถ้าคุณเป็น เขาเรียกว่ามนุษย์กินเงินเดือนเป็นหัวหน้าครอบครัวคุณจะรู้พอกลับบ้านมามันเหมือนเติมพลังให้กับตัวคุณเองนะอันนี้คือกรณีที่คุณมีบ้านนะต่อมาเขาบอกว่าบ้านหรือ asset ต่างๆอสังหาริมทรัพย์คอนโดเนี่ยนะมันเป็นการลงทุนที่มั่นคงในระยะยาว แม้ว่ามูลค่าบ้านอาจจะผันผวนในระยะสั้น แต่ในระยะยาวมันจะเพิ่มมูลค่า นะครับอสังหาในระยะสั้นอาจจะผันผวนแต่ในระยะยาวจะเพิ่มมูลค่า จริงนะอันนี้ไม่มีใครเถียงผมก็ไม่เถียงผมว่ามันจริง นะครับอันนี้คือ4ข้อที่มองฝั่งที่เขามองว่าบ้านเป็นทรัพย์สินนะ ทีนี้ฝั่งที่มองว่าบ้านเป็นหนี้สินล่ะ นะเขามองว่าอย่างนี้การผ่อนบ้านผ่อนคอนโดเนี่ยมันเป็น สินเชื่อเพื่อการเคหะเนี่ยมันเป็นการผ่อนกันระยะยาวนะครับการซื้อบ้านส่วนใหญ่ต้องกู้ยืมมาจากธนาคาร การผ่อนชำระเงินกู้ในระยะยาวนาน 20-30 ปีอาจเป็นภาระที่หนัก มาก คือคิดแล้วเหนื่อย <laughs> บ้าน3 ล้านผ่อนกันเดือนละ 18,000 19,000 คิดแล้วมันเหนื่อยคิดแล้วมันท้อนะ มันกังวลเนี่ยใช้คำนี้กันนะมันเป็นภาระหนี้ที่ยาวนานนะครับต่อมาข้อ2เขาบอกว่าค่าใช้จ่ายที่สูงนะครับไม่ว่าคุณจะเป็นเจ้าของบ้านคุณจะต้องมีอะไรค่าผ่อนบ้านค่าบำรุงรักษา 5-6 ปีคุณต้องทาสีทีนึงคุณไม่ทาสีเดี๋ยว ฝนส่งฝนสาดนะปูนมันร่อนต้องทากันซึมอะไรก็ว่าไปหลังคาก็อาจจะมีปัญหาในระยะยาวผ่านไป5 ปี 10 ปีสายไฟกรอบหมดแล้วต้องเปลี่ยนสายทั้งบ้านมันต้องบำรุงรักษาตลอดเวลานะครับไหนจะมีค่าภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างแต่ถ้าเกิดใครมี บ้านหลังเดียวนะครับ ไม่เกินเท่าไหร่นะผมไม่แน่ใจ50 ล้านไม่ต้องเสียภาษีนะ แล้วก็มีค่าส่วนกลางอีกนะครับอันนี้คือภาระที่คุณต้องดูแลมันให้มันคงสภาพสมบูรณ์ที่สุดนะครับ ข้อ3คือความเสี่ยงทางการเงินเพราะว่าอะไรในระยะยาวที่คุณต้องผ่อนบ้านเนี่ย20 ปี15 ปี30 ปีเนี่ย เรามั่นใจได้ยังไงว่า เจ้าของบริษัทจะจ้างเราต่อไปเรื่อยๆ หรือเราจะมั่นใจได้ว่า ธุรกิจที่เรา ทำอยู่เนี่ย มันจะ work ไปเรื่อยๆ อนาคตผ่านไป10 ปี15 ปีตกงานทำไงผ่อนบ้านไม่ได้แต่สำหรับผมนะ ผ่อนไป10 ปี15 ปีแล้ว ภาระหนี้บ้านคุณคงเหลือไม่เยอะแล้วแหละ <laughs> ถ้าคุณตกงานคุณอาจจะขายบ้านเอาเงินส่วนต่างกลับคืนมาได้ด้วยซ้ำแต่ถ้าในมุมมองถ้าบ้านเป็นหนี้สินไง ถ้ามุมมองบ้านเป็นหนี้สินเนี่ย เฮ้ยผ่านไป10 ปี20กูตกงานทำไมวะเนี่ย แต่ถ้าคำตอบผมจะแก้นะผมจะบอกว่าก็ตกงานตอนผ่อนไป10 ปี20 ปีภาระหนี้บ้านผมก็เหลือนิดเดียวแล้วผมขายบ้านผมได้เงินก้อน นะนี่คืออีกมุมมองที่แย้งกันนะ แต่เขาบอกว่า จะมั่นใจได้ไงว่าอนาคตจะเป็นไงความไม่แน่นอนมันเกิดขึ้นได้ทุกเมื่อ นะครับ นี่คือความเสี่ยงทางการเงินนะทีนี้ ในส่วนของข้อ4เขาบอกว่าความไม่แน่นอนของตลาดอสังหาริมทรัพย์ สามารถผันผวนได้การซื้อขายบ้านในช่วงที่ตลาดราคาสูงอาจทำให้คุณขาดทุนหากต้องการขายในช่วงราคาที่ตก ข้อ4เนี่ยคือพูดง่ายถ้าคุณไปซื้อบ้านตอนที่แม่งกำลังปั่นฟองสบู่กันเนี่ย แล้วคุณซื้อไปแล้วคุณถือได้ไม่ยาวพอเนี่ย5 ปี3 ปี5 ปีเนี่ยมันไม่ยาวพอนะอสังหาริมทรัพย์ ถ้าคุณร้อนเงินตอนนั้นคุณจะขายคุณขายไม่ได้เพราะราคามันตกตอนนี้หลายๆคนที่ซื้อคอนโดเนี่ยมีปัญหาตรงนี้เยอะมากนะครับซื้อคอนโดแล้วตอนนี้ จะขายคอนโดเนี่ยขายไม่ได้เพราะว่าขายราคาตลาดที่มันจะขายตอนนี้มันน้อยกว่าหนี้ที่เราเป็นอยู่แต่นี่คือคอนโดนะจะเจอปัญหานี้เยอะ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยราคาบ้านมันอาจจะผันผวนแต่เมื่อกี้ ย้อนกลับไปในหัวข้อฝั่งที่บอกว่าบ้านเป็นทรัพย์สินเนี่ยเขาบอกว่า แนวโน้มในระยะสั้นอสังหาริมทรัพย์มีโอกาสผันผวนราคาได้แต่ในระยะยาวแล้วอสังหาริมทรัพย์ยังไงก็ขึ้นตลอด นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยบ้านเนี่ยเป็นได้ทั้งทรัพย์สินและหนี้สินอันนี้คือ2มุมมองนะ ทีนี้เดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ฟังต่อว่า บ้านคือทรัพย์สินหรือหนี้สินเดี๋ยวผมจะมาไล่เรียงให้คุณฟัง ลองดูตัวอย่างที่ผมกำลังจะบอกคุณ นะครับมาดูตัวอย่างที่ผมกำลังจะเล่าให้คุณฟัง สมมุติ มีอยู่หนึ่งคนนะครับ อายุ30อายุ30เงินเดือน 50,000 บาทนะครับ จะกู้ซื้อบ้าน ราคาได้3 ล้านผ่อนประมาณเดือนละ 20,000 นะ ฟังดีนะคนอายุ30เงินเดือน 50,000 จะซื้อบ้าน3 ล้านผ่อนเดือนละ 20,000 ณวันที่ซื้อ ก๋วยเตี๋ยวเนื้อ ทุกอย่าง ไม่ต้องพิเศษแต่ทุกอย่าง80 บาท ทำไมผมถึงต้องเปรียบเทียบก๋วยเตี๋ยวเนื้อค่าครองชีพไง ในวันที่คุณกู้ซื้อบ้าน ราคา3 ล้านเงินเดือน 50,000 นะครับผ่อนเดือนละ 20,000 ก๋วยเตี๋ยวเนื้อชามละ80 บาท เงินเดือน 50,000 ผ่อนไปแล้ว 20,000 เหลือใช้ 30,000 เหลือใช้ 30,000 เก็บสักเดือนละ 5,000 ได้ไหมเก็บเดือนละ 5,000 เหลือใช้อีก 25,000 25,000 ผ่อนรถสัก 8,000 เหลืออีก 17,000 กินใช้ประหยัดประหยัด ถ้ามีครอบครัวอาจจะเป็นภรรยาต้องทำงานด้วยนะครับช่วยกัน อาจจะมีลูกคงไม่ได้เรียนโรงเรียนนานาชาติคงเรียนโรงเรียนไทยธรรมดา ก็อยู่ไปเรื่อยๆ อยู่ไปเรื่อยๆผ่อนไปเรื่อยๆอยู่ไปเรื่อยๆเก็บเงินทุกเดือนเดือนละ 5,000 5,000 ไปเรื่อย เก็บเท่าเดิมทุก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 ตลอดเลยนะไม่เก็บเพิ่มนะ แต่อายุ30จนถึงมาอายุ50สมมติผ่อน20 ปี 20 ปีหมดนะครับลองไปคำนวณดูผมคำนวณดูแล้วมันจะผ่อนประมาณเดือนละ 21,000 โดยเฉลี่ยประมาณ 20,000 ถึง 21,000 20 ปีจะหมดหนี้ คุณลองกดแอปดูก็ได้แอปเงินกู้นะอายุ30ผ่อนไป20อายุ50หมดหนี้แล้วนะหมดหนี้แล้วพอหมดหนี้เสร็จแล้วเนี่ยณวันที่ผ่อนบ้านหลังนี้หมดแล้วอ่ะ ก๋วยเตี๋ยวชามมาเท่าไหร่ ก๋วยเตี๋ยวชามมาเท่าไหร่ ตอนที่เริ่มผ่อนเนี่ย20 ปีที่แล้วก๋วยเตี๋ยวชามละ80พอผ่อนหมดแล้ว20 ปีก๋วยเตี๋ยวมันอาจจะชามละ200ก็ได้นะอาจจะชามละ300แล้วก็ได้ เพราะว่าอะไรค่าเงินเนี่ยนะครับ ค่าเงินเนี่ยมันลดลง นะเพื่อนๆเรากดแอปดูเนี่ยผมทำการบ้านมาผมกดแอปนะมันจะผ่อนประมาณเดือนละ 21,000 21,500 21,000 ประมาณเนี้ยลองนึกภาพดูนะครับ20 ปีที่แล้วเริ่มผ่อนเงินเดือน50,000คุณก็ผ่อนบ้านเดือนละ 21,000 ผ่านมา5 ปีก๋วยเตี๋ยวอาจจะชามละไม่ใช่80แล้วนะผ่านมา5 ปีนะก๋วยเตี๋ยวอาจจะชามละ100แล้วคุณก็ยังผ่อนบ้านอยู่แค่ 20,000 21,000 อยู่นะ ผ่านมาอีก5 ปีคือแปลว่า10 ปี ก๋วยเตี๋ยวอาจจะชามละ160แต่คุณก็ยังผ่อนบ้านเดือนละ 21,000 เช่นเดิม ผ่านไปอีก15 ปีคุณก็ผ่อนบ้านเดือนละ 21,000 เช่นเดิมแต่ก๋วยเตี๋ยวเนี่ยมันอาจจะชามละ150 200ไปแล้วจนสุดท้ายจนผ่อนหมดเนี่ยแปลว่าอะไรฮะ ค่าเงินเฟ้อในระหว่างทาง20 ปีที่คุณผ่อนเนี่ย มันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆและตอนที่คุณเริ่มกู้ซื้อบ้านเนี่ย เงินเดือนคุณอาจจะแค่ 50,000 แต่ตอนคุณอายุ50จาก30มา50เนี่ยเงินเดือนคุณไม่น่าจะ 50,000 แล้วอ่ะเงินเดือนคุณอาจจะ 250,000 หรือ 200,000 ไปแล้ว เพราะว่าแปลว่าอะไรครับตอนที่คุณเงินเดือน 50,000 คุณผ่อนบ้านเดือนละ 20,000 หนักนะ ประมาณเท่าไหร่อ่ะ 40% ของรายได้อ่ะแต่ถ้าเกิดคุณเงินเดือน100,000อ่ะคุณก็ยังผ่อนบ้านแค่ 20,000 แปลว่าอะไรครับภาระผ่อนบ้านคุณเหลือแค่ 20% ของรายได้นะ และยิ่งท้ายๆใกล้ๆจะหมดเนี่ย คุณเงินเดือน 200,000 น่ะแต่คุณผ่อนบ้านเดือนแค่ 20,000 แค่ประมาณ 10% ของรายได้เองนะเพราะฉะนั้นเนี่ยรายได้คุณมันโตขึ้น แต่ว่า ค่าผ่อนค่างวดเนี่ยมันเท่าเดิม มันเท่าเดิม แปลว่าอะไรครับค่าเงินมันเล็กลง เพราะฉะนั้นเนี่ย มันไม่ได้มีความรู้สึกว่าเหนื่อยยากเลยนะณตอนนั้น แต่วันที่เราดูไงเอ้ยแม่งต้องผ่อนเดือน 21,000 ไปอีก20 ปีแต่ลืมไปว่าอีก5 ปีข้างหน้าเงินเดือนคุณต้องขึ้นอีก10 ปีข้างหน้าเงินเดือนคุณต้องขึ้น นะครับหลายคนที่จะพูดว่าเฮ้ยผ่อนบ้านเนี่ยใครเคยคำนวณหรือยังผ่อนกันจน ตั้งแก่เฒ่าอ่ะโอ้โหดอกเบี้ยบานเลยนะเป็นเท่าตัวไม่จริงครับลองไปคำนวณดูดีๆดอกเบี้ยมันไม่ขึ้นเท่าตัวหรอก นะเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณนึกภาพออกยังอ่ะพอคุณผ่อนตั้งแต่อายุ30พอคุณอายุ50คุณผ่อนบ้านไป20 ปีหมดหนี้แล้วนะแล้วคุณยังเก็บเงินอีกเดือนละ 5,000 นะเดือนละ 5,000 ปีละ 60,000 10 ปี 600,000 20 ปี 1,200,000 คุณมีเงินเก็บ 1,200,000 แถมคุณไม่มีหนี้บ้านแล้ว บ้านคุณลอยแล้วไม่มีภาระหนี้แล้วบ้านราคา เท่าไหร่นะ3 ล้านใช่ไหม3 ล้านณ20 ปีอีก20 ปีข้างหน้าบ้านคุณน่ะ อาจจะไม่ใช่3 ล้านแล้วก็ได้ นะอาจจะ10 ล้านหรือ 7-8 ล้านก็ได้นะผมยกตัวอย่างง่ายๆนะบ้านผมเนี่ยผมพูดหลายครั้งในช่องผมอะคุณพ่อผมซื้อมา 500,000 ผมจำได้เพราะคุณพ่อจะพูดเสมอว่าบ้านเราเนี่ยซื้อมา 500,000 ทุกวันนี้บ้านผมมาซื้อขายกันอาจจะต้องมีเกือบ10 ล้าน อยู่แถวพัฒนาการเนื้อที่เกือบ100 วา นะครับ มีเกือบ10 ล้านเพราะว่าอะไรผมไม่ได้พูดโอเวอร์เพราะว่าข้างบ้านผมเนี่ย ซื้อขายกันไปประมาณเมื่อประมาณ 4-5 ปีที่แล้ว8 ล้าน นะครับเนี่ยมันเพิ่มขึ้นกี่เท่าตัว นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็ไม่บอกอีกเหมือนกันนะว่าบ้านคือทรัพย์สินหรือหนี้สินนี่คือผมยกตัวอย่างให้คุณฟังนะ คนแรกคือมุมมองนี้นะครับคนนี้เขามองว่าเฮ้ยบ้านคือทรัพย์สินเขาเลยซื้อแล้วผ่อน คนเดิมนี่แหละแต่มันมีความคิดอีกอย่างหนึ่งมันบอกว่ามันไม่อยากซื้อบ้านไม่อยากผ่อนบ้าน กูเช่าอพาร์ตเมนต์อยู่ว่ะ อยู่อพาร์ตเมนต์สบายใจ นะครับอ่ะโอเค เมื่อกี้ผ่อนบ้านเดือนละ 20,000 21,000 อันนี้บอกแม่อยากเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาไปหาเช่าเดือนสัก 12,000 ดีกว่า นะหาเช่าเดือนละ 12,000 เช่าอพาร์ตเมนต์เช่าคอนโดเปลี่ยนไปเรื่อย อ่ะเริ่มต้นสตาร์ทที่อายุ30เท่ากัน เงินเดือน 50,000 เท่ากันแต่ผ่อน ไม่ผ่อนสิเช่าคอนโดเช่าอพาร์ตเมนต์หรือเช่าบ้านเดือนละ 12,000 นะครับ แล้วมีเงินเก็บเท่าไหร่อ่ะ เทียบกันแบบนี้เลยนะไอคนเมื่อกี้ผ่อนบ้านเดือนละ 20,000 21,000 แล้วกันนะผ่อนบ้านเดือนละ 21,000 ไอคนนี้ผ่อนบ้านไม่ได้ผ่อนเช่าบ้านเดือนละ 12,000 เพราะฉะนั้นเนี่ย ประหยัดไป 9,000 ประหยัดไป 9,000 เอาไปเก็บเงินเอา 9,000 ไปเก็บ และไอคนเมื่อกี้ไอคนที่ผ่อนบ้านมันเก็บตังค์เดือนละ 5,000 ใช่ไหมอันนี้เก็บบ้างเหมือนกันเพราะฉะนั้นเนี่ยคนนี้เก็บตังค์เดือนละ 9,000 บวก 5,000 เป็น 14,000 นะครับเก็บตังค์เดือนละ 14,000 นะผมคำนวณก่อนอ่ะเดี๋ยวขออนุญาต หยิบเครื่องคิดเลขก่อน อ่ะนะครับไอคนนี้เก็บตังค์เดือนละ 14,000 นะ 14,000 อ่ะ คูณ12คูณ20ไอคนนี้เก็บตังค์เดือนละ 14,000 20 ปีเขาจะมีเงินเก็บ 3,360,000 นะ 3,360,000 แต่ พอครบ อายุ50เท่ากัน คนนี้ไม่มีบ้าน แต่มีเงินเก็บ 3,360,000 นึกภาพออกยังครับ แต่คนเมื่อกี้ มีบ้าน แต่เก็บเดือนละ 5,000 คูณ20 ปี 1.2 ล้าน มีเงินต่างกันประมาณ2ล้านกว่าบาทไอ้คนไม่เช่าบ้านไอ้คนไม่ซื้อบ้านมีเงินประมาณ3ล้านกว่าไอ้คนซื้อบ้านมีเงินสดประมาณ 1.2 ล้านแล้วแถมมีบ้านอยู่อีกหนึ่งหลัง แล้วมูลค่าบ้านเมื่อ20 ปีข้างหน้าไม่รู้อาจจะเท่าไหร่ไม่รู้แต่คนนี้ไม่มีบ้าน แต่มีเงินเก็บ แต่อาจจะเป็นว่าโอเคเขาเก็บเงินเยอะเขาอาจจะเงินไปลงทุน ถ้าเฉพาะเงินเก็บแบบประมาณ3ล้านกว่า3 ล้าน 3ถ้าใช้คำทฤษฎีพลังทวีคูณบ้าบอคอแตกได้เนี่ย นะ อาจจะมีเท่าตัวก็ได้อาจจะมี6ล้านก็ได้แต่ไม่มีบ้าน แต่มีเงินสด6ล้าน แต่คนที่เก็บเงินบ้าน1.2 ล้านมันก็ไปใช้ทฤษฎีพลังทวีได้เหมือนกันนี่เงินเก็บ1.2 ล้านมันน่ะมันก็จะมีมากกว่านั้นก็ได้เพราะฉะนั้นเนี่ยนี่คือข้อแตกต่างของ2คนนะฮะคนนึงไม่มีบ้านเช่าบ้านตลอดอายุ20ตั้งแต่30ถึง50เนี่ย20ปีเช่าบ้านตลอด มีเงินเก็บเป็นเงินสดมากกว่า แต่คนที่ผ่อนบ้านมีเงินเก็บเป็นเงินสดน้อยกว่าแต่พอครบมีบ้านหนึ่งหลัง เพราะฉะนั้นเนี่ยผมอาจจะไม่ตัดสินนะฮะว่าบ้านคือทรัพย์สินหรือหนี้สินเพื่อนๆลองตัดสินกันเอาเองนะฮะผมให้ข้อมูลแค่แบบนี้เฉยๆไปพิจารณากันเอาเองนะครับ แต่ว่าต้องบอกว่าบ้านเนี่ยนะ หรือคอนโดเนี่ยหรืออสังหาเนี่ยมันคือหนี้สินแน่ๆ ถ้าคุณลงทุนไม่เป็นลงทุนแบบบ้าๆบอๆนะซื้อคอนโดที 4-5 ห้อง ซื้อบ้าน บ้านนู้นบ้านนี้ไปเรื่อยเปื่อยเพื่อหวังที่จะให้อสังหาริมทรัพย์ได้เติบโตแบบนั้น ยากครับผมบอกเลยแต่ถ้าคุณเอาบ้านที่คุณอยู่อาศัยเนี่ยเป็นการสร้างพื้นฐานทางการเงินด้วยบ้านที่คุณอยู่เนี่ยอันเนี้ยผมการันตีว่ามันสร้างความมั่นคงและความมั่งคั่งให้คุณได้ในอนาคตแน่นอนแต่ถ้าเกิดคุณจะซื้อคอนโดซื้อบ้านซื้ออะไรเยอะแยะด้วยการกู้ อันเนี้ยมันคือหนี้สิน ผมฟันธง นะครับแล้วแต่มุมมองของแต่ละคนนะครับก็ประมาณนี้แล้วกันวันนี้ตามนี้นะครับขอบคุณทุกคนที่ติดตามกันฟังจนจบคลิปนะฮะสำหรับวันนี้ผมไปแล้วนะครับสวัสดีครับ